สวัสดีครับพบกับ KenChannel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ในวงแลนหรือว่าในอินเทอร์เน็ตภายในบ้านนั่นเองนะครับ หรือว่าจะใช้มือถือที่อยู่ในวงแลนเดียวกันนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็คือคุณต้องมีคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องนะครับที่อยู่ในวงแลนเดียวกันนั่นเองนะครับเผื่อบางทีแบบเพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ยอยากจะมาเล่น Minecraft กับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเค แต่ Minecraft นะครับต้องเป็น Minecraft เวอร์ชันเดียวกันนั่นเอง แล้วก็ถ้าจะเล่นบน ID แท้นะครับต้องเป็น ID แท้เหมือนกัน ส่วน ID เถื่อนก็ต้องเป็น ID เถื่อนเหมือนกันนั่นเอง แต่ ID แท้สามารถเข้า ID เถื่อนได้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะจำลองเป็นทางของคอมพิวเตอร์เครื่องหลักเลยที่จะทำการเปิดให้เพื่อนมาเล่นนั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Control Panel นะครับ CO นะครับปาบ คราวนี้กดตรงนี้นะครับที่เป็นรูปโล่เลยนั่นเองนะ แล้วก็กดที่เป็นตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้นั่นเอง นี่นะฮะ กดที่ตรงนี้นะครับ Windows Defender นั่นเอง ติ๊กตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วกดที่เป็น off นะครับ ให้ได้เป็นสีแดงทั้งสองอันเลยนะ โอเค คราวนี้นะครับ ต่อมาเราจะเช็ค IP ตัวของคอมพิวเตอร์เครื่องเรานะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ คลิกขวาครับ ไปที่คำว่า Open Network โอเค ไปที่คำว่าอินเทอร์เน็ต ตรงนี้นะครับ เลือกที่ตรงนี้นะครับผม อันที่ 3 เอาแหละ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็จะมี 2 อันนะฮะ จะมี 2 แบบไม่ใช่2อันนะครับ จะมี 2 แบบก็คือที่เป็นรูปอย่างนี้ แล้วก็ที่เป็นรูป Wi-Fi นั่นเองนะ ส่วนถ้าใครที่อยู่ในวงแลนด้วยใช้มือถือนะครับ ก็กดที่เป็นรูป Wi-Fi ได้เลย หรือว่าใครที่ใช้สายแลนด้วยกันนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนั่นเองนะ เป็นรูปอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ปั๊บ โอเค คราวนี้เรากดตรงนี้นะครับเพื่อเช็ค IP นั่นเองนะ เอาละสังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็น IP เครื่องเรานะ ที่เราจะให้เครื่องเครื่องหนึ่งเข้ามาในวงแลนของเรานั่นเองนะครับ ก็เดินเราก็จะจดไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อการลืมนั่นเองนะ ผมก็จะเปิดตัว Notepad ขึ้นมานะครับ เอาแหละ IP ของเรานั้น 192.168.89.28 โอเค คราวนี้เราได้ทำเอาตัวของ IP เครื่องมาแล้วนะครับ คราวนี้เราทำการกดออกหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง ยกเว้นตัวที่จดเอาไว้นั่นเองนะ โอเค เอาแหละ คราวนี้ทำการเปิดมาขึ้นมานะครับ เข้าไปที่คำว่า Single Player นั่นเองนะ อันนี้ผมจะสร้างโลกใหม่ขึ้นมานะครับ ที่ชื่อว่า Ken E E นั่นเองนะ แล้วก็ทำการสร้างโลกขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับ โอเคเอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการสร้างโลกขึ้นมาแล้วนั่นเองนะ สังเกตว่าเราก็จะอยู่คนเดียวนะครับ โอเค ถ้าส่วนวิธีเราอยากให้เพื่อนเข้ามานะครับ กดที่ปุ่ม Escape หรือว่า ESC ไปที่คำว่า Open LAN นะครับ อันนี้เราก็ปรับแต่งนะครับ อยากให้ใช้คำสั่งได้ก็เปิด อยากให้เป็นโหมดอะไรบ้างอ่ะ โหมด Survival โหมด Spectator นะครับ นี่โหมด Creative นะฮะ อันนี้อะไรโหมดอะไรลืม โอเค ส่วนตัวผมก็จะเป็นเลือกทางด้านของโหมด Survival นะครับ กดที่คำว่า Start LAN เลยนั่นเอง โอเค คราวนี้นะครับ เราจะเป็นตัวเห็นตัวพอร์ตตัวนี้นะ ก็เปิดตัวที่เป็น Notepad ขึ้นมานะครับ คราวนี้จะเป็นใส่จุด 2 จุดนั่นเอง แล้วก็ใส่พอร์ตตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็คือ 50117 โอเค พอร์ตตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกทีตอนเวลาเปิดนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็อย่าลืมให้เพื่อนเปลี่ยนพอร์ตด้านหลังให้ด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลย โอเค คราวนี้นะครับ เราทำการก๊อปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสู่เครื่องหนึ่งเลยดีกว่านะครับ เครื่องที่จะทำการจอยเข้ามานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเข้ามาอยู่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วนั่นเอง คราวนี้เราจะมาจอยเข้าสู่วงแลนใน Minecraft ที่เราเปิดเอาไว้นั่นเองนะครับ กดที่ผู้เล่นหลายคนหรือเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น Multiplayer นั่นเองนะ กดที่คำว่าเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่า add server นั่นเองนะ ตรงบริเวณนี้นะครับ ขวาล่าง จะมีคำว่าที่อยู่เซิร์ฟเวอร์นะครับทำการ Ctrl V ลงไปเลย หรือว่าที่จดเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ที่จดไว้เมื่อกี้คือ 192.168.89.128 นะครับ แล้วก็ตามด้วยพอร์ตนั่นเองนะ กดที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการขึ้นมาแล้วนั่นเองนะ ก็จะเป็นชื่อคนเปิดนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ world ที่เปิดเอาไว้นั่นเองนะ ซึ่งอันนี้นะครับ ถ้าเล่นในวงแลนจะเล่นทั้งหมด 8 คนนั่นเองนะ ก็สามารถเข้าไปได้เลยปั๊บ ดูซิว่าจะเล่นได้กันได้หรือเปล่า เรียบร้อยเข้ามาได้แล้วนะครับ เป็นไง เห็นไหมได้แล้ว โอ้โห ง่ายมากๆนะครับ ผมหาก่อนว่าตัวละครตัวหนึ่งอยู่ไหน หาไม่เจอแฮะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง ก็ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ไม่แหลกเลยแหละ เพราะว่าอยู่ในวงแลนเดียวกันนั่นเองนะ ก็โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ลื่นๆนั่นเอง ส่วนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครทำไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ติดตามคลิปแบบนี้นั่นเองนะ โอเคนะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ